สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ไทยที่ได้รับความสนใจจากภูมิรัฐศาสตร์จากการเสนอตัวเป็นสมาชิก BRICS เมื่อกลุ่มเศรษฐกิจเกิดใหม่ซึ่งรวมถึงจีนและรัสเซียจัดการประชุมสุดยอดในเดือนตุลาคมซึ่งในเวลาเดียวกันกับที่เริ่มกระบวนการยาวนานหลายปีในการเข้าร่วม OECD ที่มีตะวันตกเป็นแกนนำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยมาริศ เสงี่ยมพงษ์เดินทางเยือนจีนและอินเดียอย่างเป็นทางการเป็นครั้งแรก ซึ่งทั้งคู่เป็นสมาชิกผู้ก่อตั้ง BRICS ก่อนที่จะเปิดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนในซาอุดีอาระเบียซึ่งเป็นฐานที่มั่นแห่งแรกในตะวันออกกลางนักการทูตไทยกล่าวว่าสมาชิก BRICS ทั้ง 5 ประเทศได้แก่บราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน และแอฟริกาใต้ต่างยอมรับคำขอเข้าสมัครสมาชิกของไทยนอกจากนี้กลุ่ม BRICS เองก็ยังพยายามติดต่ออินโดนีเซีย มาเลเซียซึ่งมาเลเซียก็สมัครเข้าเป็นสมาชิกด้วยแต่อย่างไรก็ตามค่ะการที่รัสเซียติดต่อบุคคลสำคัญในพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรครัฐบาลนั้นถูกวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศไทยเนื่องจากสมาชิก BRICS สื่อถึงสัญลักษณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าสาระสำคัญทางเศรษฐกิจยกเว้นจีนประเทศสมาชิก OECD ก็แซงหน้าเศรษฐกิจกลุ่ม BRICS เมื่อปีที่แล้วในฐานะตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไทยขณะที่ไทยระบุอย่างเป็นทางการว่าการเป็นกลางในเรื่องของการเพิ่มความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนและไทยเข้าร่วมการซ้อมรบประจำปีกับสหรัฐในฐานะพันธมิตรตามสนธิสัญญาแต่กำลังเติบโตทางเศรษฐกิจใกล้ชิดกับจีนมากขึ้นผ่านการค้าและการลงทุนค่ะ ต่อกันที่สหรัฐอเมริกากันบ้างค่ะที่ผู้นำของพรรคเดโมแครตไม่ว่าจะเป็นชัคชูเมอร์ประธานวุฒิสภาแนนซี่เพโลซีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรและฮาคิมเจฟฟรีย์ผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรบอกกับโจไบเดนว่าแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของเขาแย่กว่าความสิ้นหวังเสียอีกค่ะโพลของ The Hill ระบุว่าโดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีถึง56%ส่วนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งชูเมอร์ เพโลซี และเจฟฟรีส์มีโอกาสได้พูดคุยกับไบเดนเพื่อโน้มน้าวให้ไบเดนถอนตัวจากการลงสมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีอย่างสง่างามแทนที่จะดื้อรั้นเดินหน้าต่อและเสี่ยงที่จะถูกข่าวในเชิงลบที่จะถูกปล่อยออกมาให้สื่อเล่นมีรายงานว่าเพโลซีเปิดเผยผลโพลล่าสุดซึ่งบ่งชี้ว่าไบเดนไม่มีทางไปสู่ชัยชนะในการเลือกตั้งแข่งขันกับโดนัลด์ทรัมป์และการที่เขายังคงแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งต่อไปอาจบั่นทอนโอกาสของเดโมแครตในการกุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งค่ะแหล่งข่าวของ CNN ระบุว่าไบเดนยืนกรานว่าเขาสามารถกำชัยชนะได้โดยบอกว่าเขาเห็นผลโพลที่ทำให้เขามีความหวังว่ามันจะเป็นการแข่งขันที่สูสีกว่าที่คนอื่นพูดในขณะที่เพโลซีถึงกับต้องร้องขอให้ไมค์โดนิลอนซึ่งเป็นที่ปรึกษาของไบเดนที่รู้จักกันมานานเข้าร่วมสายโทรศัพท์เพื่อตรวจสอบตัวเลขโพลด้วยกันให้ไบเดนรับทราบตามรายงานเมื่อวันพฤหัสบดีของสื่อคนในเดโมแครตระดับชั้นนำคาดว่าไบเดนอาจตัดสินใจลาออกจากการแข่งขันตำแหน่งประธานาธิบดีในสุดสัปดาห์นี้ทันทีค่ะส่วนขั้นตอนต่อไปสำหรับเพโลซีและคนอื่นๆก็คือออกแถลงการต่อสาธารณะเพื่อเรียกร้องให้ไบเดนลาออกค่ะ จากเดโมแครตมากันที่รีพับลิกันกันบ้างค่ะจากที่วุฒิสมาชิกเจดีแวนส์จากรัฐโอไฮโอปราศัยตอบรับการเป็นตัวแทนพรรครีพับลิกันลงชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างเป็นทางการพร้อมย้ำความมุ่งมั่นในประเด็นความมั่นคงของประเทศและนโยบายต่างประเทศภายใต้ธีมที่เรียกว่า Make America Strong Again ในคำปราศัยที่การประชุมใหญ่ของพรรคเมื่อคืนวันพุธแวนซ์กล่าวค่ะว่าประธานาธิบดีทรัมป์เป็นตัวแทนของความหวังสุดท้ายที่ดีที่สุดของอเมริกาในการฟื้นฟูสิ่งที่ว่าหากสูญเสียไปแล้วก็จะไม่มีทางกลับคืนมาได้อีกนอกจากนี้ก็บอกว่าประเทศที่เด็กชายจากสังคมชนชั้นแรงงานที่มาจากที่อันห่างไกลจากคลังแห่งอำนาจสามารถมายืนบนเวทีนี้ในฐานะรองประธานาธิบดีคนถัดไปของสหรัฐอเมริกาได้ค่ะ นอกจากนี้สววัย 39 ปีที่เคยทำงานในสายการลงทุนในฐานะ Venture Capitalist ยังได้ใช้เวลาไม่น้อยพูดถึงภัยคุกคามจากจีนแต่ไม่ได้พูดเกี่ยวกับการรุกรานรัสเซียโดยยูเครนหรือสงครามในกาซา แต่ถึงกระนั้นค่ะแวนซ์ก็พยายามสะท้อนแนวคิดการเป็นชาวรีพับลิกันในยุคของอดีตประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนที่สนับสนุนการแทรกแซงเศรษฐกิจของอเมริกาแต่ก็แสดงให้เห็นถึงมุมมองเกี่ยวกับยูเครนที่ขัดแย้งกับความคิดของตัวเองโดยการร้องขอให้พรรครีพับลิกันเป็นพรรคที่ไม่กลัวที่จะอภิปรายโต้แย้งแนวความคิดต่างๆสวหนุ่มจากรัฐโอไฮโอนี้เพิ่งเข้าสู่การเมืองไม่ถึง2ปีค่ะและมีประสบการณ์ด้านนโยบายต่างประเทศไม่มากและสิ่งที่ได้กล่าวออกมาเร็วๆนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับวาทะของทรัมป์ America First ก็คืออเมริกาต้องมาก่อนและเผยให้เห็นถึงมุมมองต่อสถานการณ์โลกที่สรุปได้สั้นๆว่าสนับสนุนอิสราเอลต้านจีนและทำให้ยุโรปกระวนกระวายใจค่ะ ต่อกันที่เรื่องของการลงทุนกันบ้างค่ะที่เงินทุนที่ไหลเข้ากองทุน Bitcoin ETF พุ่งแตะระดับสูงสุดอย่างเหลือเชื่อซึ่งเกิดขึ้นในจังหวะเดียวกับที่ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นเช่นกันสะท้อนให้เห็นถึงแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงไปของการนำสินทรัพย์เข้าไปพักไว้ในจุดที่มีความปลอดภัยและสิ่งนี้คือกลยุทธ์ของบรรดานักลงทุนในปีนี้ค่ะกองทุน Spot Bitcoin ETF ของสหรัฐมีการเติบโตอย่างมากในช่วงหลังๆมานี้โดยเฉพาะวันอังคารที่ผ่านมาเพียงวันเดียวก็มีเงินทุนไหลเข้าสุทธิ 420 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 15,000 ล้านบาทถือเป็นวันที่ 8 ติดต่อกันที่มีเงินทุนไหลเข้าเป็นบวกเช่นนี้สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เชื่อมโยงกับคริปโตมากขึ้นในช่วงที่กองทุน Bitcoin ETF กลายเป็นข่าวใหญ่ทางฟากของทองคำก็เริ่มจะมีราคาพุ่งขึ้นทำลายสถิติเช่นกันค่ะโดยไต่ระดับมุ่งหน้าสู่ 2,500 ดอลลาร์ต่อออนซ์ทองมีราคาขึ้นจากหลายปัจจัยรวมถึงการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ยและการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างต่อเนื่องเงินทุนที่ไหลเข้ากองทุน Bitcoin ETF และการพุ่งขึ้นรอบใหม่ของราคาทองคำสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนในยุคนี้มีทางเลือกมากขึ้นค่ะในการกระจายการลงทุนในพอร์ตโดยสามารถเลือกลงทุนในทองคำผสมกับ Bitcoin ETF ได้เท่ากับว่าสกุลเงินคริปโตกลายเป็นสินทรัพย์ถูกกฎหมายที่ได้รับการยอมรับมากขึ้นเพราะนักลงทุนรายย่อยและสถาบันต่างให้ความสนใจกับสินทรัพย์ดิจิทัลเพิ่มขึ้น Bitcoin ETF ยังก่อให้เกิดโอกาสใหม่ในการป้องกันความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจความสำเร็จของกองทุน Bitcoin ETF น่าจะกระตุ้นให้เกิดการออกกฎระเบียบที่เป็นมิตรต่อคริปโตมากขึ้นเพิ่มโอกาสในการตรวจสอบมากขึ้นทั้งทองคำและเงินสกุลคริปโตค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เงินเยนของญี่ปุ่นค่ะที่แข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยแตะระดับสูงสุดในรอบ1เดือนเป็นการชั่วคราวค่ะหลังสหรัฐและญี่ปุ่นกดดันทำให้เงินเยนแข็งค่าขึ้นแตะระดับ 155.37 เยนต่อดอลลาร์ในช่วงเช้าซึ่งเป็นระดับสูงสุดที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนตั้งแต่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะขณะที่ดัชนีนิเคอิร่วงลงมาที่ 40,112.56 ลดลง 2.4% หรือ 985 จุดจากระดับที่ปิดเมื่อวันพุธที่ 41,000 กับอีก 97.69 จุดคริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกล่าวเมื่อวันพุธค่ะว่าจังหวะเวลาที่ธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั้นใกล้เข้ามาแล้วทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเพิ่มขึ้นหลังอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวหาว่าดอลลาร์แข็งค่าเกินไปส่วนเยนและหยวนของจีนอ่อนค่าเกินไปในบทสัมภาษณ์ที่เผยแพร่โดย Bloomberg Business Week เมื่อวันอังคารค่ะทำให้เงินเยนพุ่งขึ้นไปที่ระดับ 156 เยนในเวลาต่อมาหลังจากที่มีการเผยแพร่บทความดังกล่าว ด้านโคโนทาโร่รัฐมนตรีกระทรวงการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลของญี่ปุ่นและผู้ที่อาจได้รับการเสนอชื่อให้ชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกล่าวในรายงานสื่อเมื่อวันพุธค่ะว่าเงินเยนเป็นปัญหาสำหรับญี่ปุ่นเพราะเงินเยนมีราคาถูกเกินไปและเราจำเป็นต้องนำมันกลับมาพร้อมขอให้ธนาคารกลางญี่ปุ่นขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อเพิ่มมูลค่าของเงินเยนและลดต้นทุนอาหารและพลังงานจุดยืนของทรัมป์และโคโนะในการแก้ไขค่าเงินเยนที่อ่อนค่าและจุดยืนของวอลเลอร์ในการแก้ไขค่าเงินดอลลาร์ที่แข็งค่านั้นส่งผลกระทบเป็นแรงผลักดันจากทั้งสองฝ่ายยูกิโอะ อิซิชุกินักยุทธศาสตร์อัตราแลกเปลี่ยนของไดวา Security ได้ระบุถึงเรื่องนี้ค่ะพร้อมเสริมว่าความคิดเห็นของวอลเลอร์มีผลกระทบต่อตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศและชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ